ครับนี่ก็ฝายหลังที่นะครับ ตอนนี้น้ำน้ำเยอะหน่อยครับ <laughs> แต่ว่าหน้าแล้งน้ำก็ไม่ขาดนะครับ หลังที่ผมนะฝายเนี้ยครับ เราอยู่บนหัวฝายเลย น้ำจะมาจากเขานู่นแหละครับ เนี่ย จากเขานู่นแหละครับ ออกมา เดี๋ยวให้ดูเขาให้ดูเขากัน ปั๊บเขาให้ นั่นแหละเขาเห็นไหมไม่ใช่เรานะ <laughs> โอเค นี่ ก็ลอดฝายนี้ไปนะครับ น้ำใสจริงๆ แล้วก็ลองดูครับเนี่ย ถ้าตัดหญ้าตัดอะไรก็จะเหมือนอย่างนู้นนะครับ สวยเลย ที่ผมเนี่ยก็คือตรงนี้มันเลี้ยงปลาปลาเยอะมากปลาบึกปลา ทับทิมปลานิล ปลาดุกปลายี่สกปลาโอ้โหหลายปลาจัด บนเนินนั้นสูงขึ้นไปจากพื้นเดิมประมาณสองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับ เพื่อจะเป็นเนินที่จะทำเขาไงมันติดน้ำแล้วไงเราไม่มีเขาเราก็ทำเขาเองเลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้คือต่อขึ้นไปให้มันเสมอกันนะครับแล้วคุณทำขึ้นไปแล้วก็เดินล้อมรอบหรือทำเป็น fishing park หรืออะไรได้หมดเลยตรงนี้ผมทำเผื่อไว้แล้วครับ วันหนึ่งเผื่อที่ มีอ่าผมอาจจะปล่อยที่ผืนนี้ <laughs> ให้คนมาพัฒนาต่อครับเนี่ยลองดู นะครับ อ่าไปดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างนี่ก็คือทิวเนี้ยมีเสาอยู่ครับเห็นไหม ทิวนี้ไปนู่นแหละครับ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะทำเป็นกึ่งแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเป็นรีสอร์ทนะครับอยู่ห่างจากถนนหลักมาแค่ แค่เท่าไหร่ แปดร้อยเมตรเจ็ดแปดร้อยเมตรเองถนนสุวรรณสุวรรณสอนสามสามครับ เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ เนี่ยน้ำอย่างนี้เลย น้ำใสๆสวยๆอย่างนี้เลยครับ ไอเสาเนี่ยคือคุณมาต่อยอดได้อีกนะครับถ้าเกิดว่าผมจะปล่อยนะ <laughs> ผมผมกะจะทำบ้านขึ้นไปแล้วก็ทำโครงเหล็กต่อครับต่อขึ้นไปเป็นชั้นสองแล้วมีแล้วมีดาดฟ้าข้างบนนะครับ เนี่ย ที่น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับแถวนี้ผมทำ floodway ไว้ด้านหลังนะครับ น้ำผมพอลงในบ่อปั๊บมันก็จะมีไหลออกไปข้างหลังเลยครับ floodway